ทุกคนน่าจะรู้จักสถานะของสสารพื้นฐาน สาม อย่าง ของแข็งที่จัดตัวแบบเรียบร้อย ของเหลวที่สามารถไหลได้ แล้วก็แก๊สที่สามารถขยายแล้วก็หดตัวได้ วัตถุส่วนใหญ่ที่อยู่บนโลกก็เป็นหนึ่งใน สาม สถานะนี้ ถ้าใครเรียนวิทยาศาสตร์ลึกขึ้นไปอีก ก็อาจจะรู้จักสถานะของสสารอันที่ สี่ ซึ่งเกิดขึ้นตอนที่เรามีแก๊สที่ร้อนมากๆ เหมือนในพระอาทิตย์ของเรา ซึ่งก็คือพลาสมา และจริงๆแล้วเราก็มีสถานะของสสารอีกมากมาย อย่างเช่นควอร์กกลูออนพลาสมาที่เกิดขึ้นที่อุณหภูมิ สี่พัน ล้านองศา หรือว่าพวก superconductivity ซึ่งคือสถานะที่เหล็กของเรามีแรงต้านไฟฟ้าเป็นศูนย์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องหนึ่งในสถานะของสสารที่แปลกที่สุด สถานะที่ไม่อยู่ในตำราฟิสิกส์ปกติ แต่สามารถถูกอธิบายด้วยควอนตัมฟิสิกส์เท่านั้น แล้วก็สถานะของสสารที่เย็นที่สุดในจักรวาล จริงๆแล้วความร้อนก็คือแค่การสั่นตัวของโมเลกุล สมมติว่าเรามีของแข็งและโมเลกุลของมันสั่นตัวเร็วขึ้น เราก็จะเห็นว่าอุณหภูมิของมันสูงขึ้น หรือว่าถ้าโมเลกุลในแก๊สของเราเดินทางเร็วขึ้น อุณหภูมิของมันก็จะสูงขึ้น พลังงานของความร้อนจริงๆแล้วก็คือแค่พลังงานในการเคลื่อนไหวอันนี้ งั้นถ้าเราต้องการทำให้สสารของเราเย็นลง เราก็แค่ต้องทำให้มันสั่นตัวน้อยลง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ได้คำนวณว่าอุณหภูมิที่แก๊สของเราจะหยุดสั่นตัวเลย ก็คือลบ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า องศา ถ้าเราถามคนที่ไม่เคยเรียนควอนตัมฟิสิกส์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่อุณหภูมินี้ เขาก็น่าจะบอกว่าสสารของเราก็แค่หยุดสั่น แต่คำตอบจริงๆแล้วมันแปลกกว่านั้นเยอะ ถ้าสสารของเราเย็นลงเรื่อยๆ ความควอนตัมของมันจะเริ่มโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งแปลว่าแทนที่สสารของเราจะแค่หยุดสั่น มันจะเกิดพฤติกรรมแปลกๆเป็นจำนวนมาก ถ้าเราทำให้สสารของเราเย็นมากพอ เราจะได้สถานะทางควอนตัมอันหนึ่งที่เรียกว่า Bose-Einstein condensate ซึ่งสสารประเภทนี้คือสสารที่เย็นที่สุดในจักรวาล เย็นกว่าทุกที่ที่เราเคยเห็นในจักรวาลของเรา แต่ก่อนที่เราจะเข้าใจได้ว่าสสารอันนี้มันคืออะไร เราต้องมาเรียนเรื่องควอนตัมฟิสิกส์ก่อน อย่างหนึ่งที่แปลกมากๆเกี่ยวกับควอนตัมฟิสิกส์ก็คือควอนตัมฟิสิกส์สนใจว่า particle ที่เราใช้ในการทดลองมันเหมือนกันเป๊ะๆหรือเปล่า สมมติว่าผมมีกล่อง และผมมีลูกบอลที่เป็นสีดำ โดยที่ลูกบอลอันนี้เป็นวัตถุทางควอนตัม ถ้าผมเอาลูกบอลสีดำสองอันใส่เข้าไปในกล่อง เทียบกับผมเอาลูกบอลสีดำอันหนึ่งแล้วก็สีขาวอันหนึ่งใส่เข้าไปในกล่อง วิธีการจัดตัวของลูกบอลสองอันนี้ในกล่องอันนี้ก็จะไม่เหมือนกัน โดยที่ particle ทั้งหมดในจักรวาลสามารถถูกแบ่งเป็นสองประเภท เฟอร์มิออน และก็โบซอน particle ส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยก็เป็นเฟอร์มิออน อย่างเช่นพวกอิเล็กตรอน โปรตอน นิวตรอน particle พวกนี้อยู่ใต้กฎของ Pauli's exclusion principle ซึ่งบอกว่าเฟอร์มิออนไม่สามารถอยู่ในตำแหน่งเดียวกันได้ เฟอร์มิออนสองตัวห้ามอยู่ในสถานะเดียวกัน อย่างเช่น ถ้าผมมีอิเล็กตรอนสองตัวอยู่ในกล่อง มันก็ไม่สามารถอยู่ในที่เดียวกันได้ แต่ว่า particle ที่เราเรียกว่าโบซอนไม่มี property แบบนี้ อย่างเช่นโฟตอนที่เป็น particle ของแสงก็เป็นโบซอน ซึ่ง particle พวกนี้สามารถอยู่ทับกันได้เลย โดยที่ไม่มีปัญหาอะไร แต่สิ่งที่แปลกมากๆจะเกิดขึ้นตอนที่เรามีอะตอมที่เป็นโบซอนด้วย สมมติว่าผมเอาเฟอร์มิออนหลายๆตัวใส่เข้าไปในกล่อง particle พวกนี้ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ซึ่งแปลว่ามันก็จะแยกกันอยู่ในระดับพลังงานของมัน ก็อาจจะหน้าตาแบบนี้ แต่ถ้า particle ในกล่องของผมไม่ใช่เฟอร์มิออนแต่เป็นโบซอน มันเป็นไปได้ว่าถ้าอุณหภูมิของผมมันต่ำพอ แทนที่ particle พวกนี้จะแยกกันอยู่เหมือนพวกเฟอร์มิออน มันจะเลือกที่จะ condensate แล้วก็ตกลงมาอยู่ในระดับพลังงานที่ต่ำที่สุดทั้งหมดเลย ซึ่งสถานะของสสารแบบนี้ที่อะตอมทั้งหมดในสสารเดียวกัน อยู่ในสถานะเดียวกันหมดเลย มันแปลกมากๆ เรารู้ว่า particle ทุกตัวในควอนตัมฟิสิกส์ก็เป็นคลื่นในเวลาเดียวกัน แต่ว่าคลื่นอันนี้จะเป็นคลื่นที่มีความยาวคลื่นที่ต่ำมากๆ แต่เหตุผลที่เราไม่เห็นความเป็นคลื่นของมันก็เป็นเพราะว่าความยาวคลื่นของมันมันต่ำเกินไป อย่างเช่น ถ้าเรามองคลื่นตัวนี้ แล้วเราซูมออกไปไกลมากๆ เราก็จะคิดว่าแทนที่เราจะเห็นคลื่น มันจะเป็นจุดแค่จุดเดียว แต่ภายใต้สถานะ Bose-Einstein condensate เราไม่สามารถคิดแบบนี้ได้แล้ว ความยาวคลื่นของอะตอมสักตัวขึ้นอยู่กับสมการของเดบรอยสมการนี้ ซึ่งบอกเราว่าถ้าโมเมนตัมของ particle ตัวนี้ลดลงเรื่อยๆ ความยาวคลื่นของมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าสสารของเราเย็นลงเรื่อยๆ ความยาวคลื่นของมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะโมเมนตัมของมันลดลง ในสถานะ Bose-Einstein condensate ความยาวคลื่นอันนี้จะพอๆกับระยะทางระหว่างอะตอมเลย ซึ่งผลลัพธ์ของมันก็คือ ตอนที่เรามองอะตอมพวกนี้ เราจะไม่เห็นเป็นจุดๆหลายๆอัน แต่ว่าเราจะเห็นเป็นก้อนๆของคลื่นพวกนี้ที่ทับกันไปทับกันมา หรือคิดได้แบบหนึ่งว่า Bose-Einstein condensate คือสสารประเภทหนึ่งที่เย็นจนอะตอมของเราไม่สามารถอยู่เป็นอะตอมหลายๆตัวได้แล้ว แต่ว่าอะตอมทุกตัวจะถูกรวมเข้ามาให้เป็นสสารอันเดียวกัน เหมือนกับสสารทั้งก้อนเป็นอะตอมแค่ตัวเดียว ภายใต้สถานะอันนี้เราไม่สามารถมองสสารอันนี้ได้ แล้วบอกว่านี่คืออะตอม แต่เราจะต้องมองสสารอันนี้ให้เป็นอะตอมตัวเดียวกันทั้งหมด เหตุผลที่โบซอนของเราสามารถตกลงไปในสถานะเดียวกันได้ ก็เพราะว่ามันเลือกที่จะทำตัวเหมือนกับอะตอมตัวเดียว แทนที่จะทำตัวเหมือนอะตอมหลายๆตัวที่มีพฤติกรรมต่างกัน ซึ่งแน่นอนสถานะอันนี้ก็มี property ที่แปลกมากๆ นักวิทยาศาสตร์บางคนเรียกมันว่าเป็นเลเซอร์ของอะตอม เพราะว่าพฤติกรรมของอะตอมที่อยู่ในสถานะนี้ จะคล้ายๆกับพฤติกรรมของแสงที่เกิดขึ้นในเลเซอร์ แสงจากเลเซอร์มีความ coherent ซึ่งแปลว่าแสงจากเลเซอร์สามารถ interfere กันได้ อย่างเช่น ถ้าผมเอา Bose-Einstein condensate สองอันใส่เข้าไปในกล่อง มันจะไม่ได้แค่บวกกันเหมือนกับการที่ผมเอาลูกบอลสองอันใส่เข้าไปในกล่อง แต่ว่ามันจะต้องเกิดการ interfere กันเหมือนแสง ซึ่งแปลว่าในบางที่มันจะมี Bose-Einstein condensate มากกว่าเดิม และในบางที่มันก็จะมีน้อยกว่าเดิม Bose-Einstein condensate สามารถเกิดการ tunneling ซึ่งเราอาจจะคิดคล้ายๆเหมือนตอนที่เราเอาเลเซอร์มาส่องกระดาษ แสงบางส่วนก็จะผ่านได้ บางส่วนก็จะผ่านไม่ได้ Bose-Einstein condensate ก็จะทำอย่างนั้นได้เหมือนกัน และมันก็คือหนึ่งในที่มาของสถานะของสสารที่แปลกมากๆ ที่เราเรียกว่า superfluid สสารประเภทนี้คือสสารที่สามารถไหลได้ โดยที่ไม่มีความหนืดอะไรเลย ถ้าเราเอาอะไรมาคนสสารอันนี้ มันก็จะวนต่อไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเราก็คิดว่ากระบวนการเบื้องหลัง superconductivity ประเภทหนึ่งก็มาจาก Bose-Einstein condensate superconductivity ในที่นี้หมายความว่า ตอนที่แรงต้านไฟของเหล็กมัน drop เป็นศูนย์เลย ตอนที่อุณหภูมิของมันต่ำมากๆ ซึ่งกระบวนการเบื้องหลังของมันมีชื่อว่า Cooper pair Particle ที่มีหน้าที่นำไฟฟ้าในเหล็กก็คืออิเล็กตรอน ซึ่งอิเล็กตรอนปกติจะเป็นเฟอร์มิออน ซึ่งแปลว่ามันไม่สามารถเป็น Bose-Einstein condensate ได้ แต่ว่าในสถานการณ์พิเศษอิเล็กตรอน สอง ตัวสามารถจับตัวกันได้ เพื่อกลายเป็นโบซอน ซึ่งในสถานการณ์นี้มันก็จะสามารถกลายเป็น Bose-Einstein condensate ได้ และในสถานะนี้ตอนที่อิเล็กตรอนจับคู่กันและหล่นลงไปสถานะที่ต่ำที่สุดทั้งหมด แรงต้านไฟฟ้าของมันก็จะเหลือศูนย์แน่นอนคำถามต่อมาก็คือ แล้วสสารนี้มันมีจริงหรือเปล่า เราอาจจะคิดว่าถ้าเราลดอุณหภูมิของสสารของเราเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นของแข็ง แต่ว่าสถานะ Bose-Einstein condensate อันนี้ทำให้สสารบางตัวไม่สามารถเป็นของแข็งได้ ไม่ว่าเราจะ drop อุณหภูมิมันเท่าไหร่ก็ตาม อย่างเช่นในปี หนึ่งเก้าสามแปด ตอนที่นักวิทยาศาสตร์ สาม คนนี้ เอาฮีเลียมสี่และลดอุณหภูมิของมันเหลือแค่ลบสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่มากกว่าอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดที่เป็นไปได้แค่ สอง องศา เขาได้ค้นพบว่าในสถานการณ์นี้ฮีเลียมของเขาไม่ได้แข็ง แต่ว่ามันกลายเป็นของเหลวชนิดพิเศษ ซึ่งก็คือ superfluid ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ จริงๆ แล้วทฤษฎีพื้นฐานของ Bose-Einstein condensate อธิบายได้แค่สสารที่เป็นแก๊ส แต่ว่าเราก็สามารถใช้มันเพื่ออธิบาย superfluid แบบนี้ได้ ซึ่งเราเชื่อว่านี่คือครั้งแรกที่ Bose-Einstein condensate ได้เกิดขึ้นบนโลกจริงๆ แต่มันก็ไม่ได้เป็น Bose-Einstein condensate ที่เป็นไปตามทฤษฎี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ตอนที่นักวิทยาศาสตร์สองคนนี้ได้สร้าง Bose-Einstein condensate จริงๆ อันแรกของโลก เขาเอาอะตอมของรูบิเดียม แปดสิบเจ็ด สองพัน ตัว และลดอุณหภูมิของมันเหลือแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาโนเคลวิน ซึ่งอุณหภูมิอันนี้สูงกว่าอุณหภูมิต่ำที่สุดที่เป็นไปได้แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หารด้วย หนึ่งพัน ล้านองศา โดยที่เขาใช้ สอง เทคนิคหลักๆ Laser cooling ซึ่งก็คือการยิงเลเซอร์ใส่อะตอม เพื่อทำให้อะตอมตัวนี้สั่นช้าลง และก็ evaporative cooling ซึ่งก็คือการเอาอะตอมที่ร้อนที่สุดออกจากสสาร เพื่อทำให้อุณหภูมิของมันลดลง ซึ่งเขาก็ได้รับรางวัลโนเบลในปี สองพันหนึ่งสำหรับการสร้าง Bose-Einstein condensate อันนี้ สถานะของสสารอันนี้อาจจะดูเหมือนอะไรสักอย่างที่นักวิทยาศาสตร์คิดขึ้นมาเล่นๆ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสถานะที่สำคัญมากๆ แน่นอนถ้าเราสามารถสร้าง superconductor ได้ มันจะเป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกทันที เราจะสามารถสร้างพวกวงจรที่ไม่ร้อนขึ้นเลย แล้วก็ส่งไฟฟ้าผ่านสายไฟได้ โดยที่ไม่ต้องเสียพลังงานอะไรเลย ซึ่งการเข้าใจ Bose-Einstein condensate ก็คือการเข้าใจทฤษฎีเบื้องหลังของพวก superconductor อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ เราสามารถใช้พวก Bose-Einstein condensate เพื่อจำลองระบบอื่นๆที่อาจจะวิจัยยากกว่า Bose-Einstein condensate ที่ทำมาจากพวก neutral atoms สามารถถูกใช้เพื่อจำลองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในของแข็งจริงๆได้ เราสามารถจำลองพฤติกรรมของพวกโฟนอน แล้วก็ quasi particle อื่นๆที่เกิดขึ้นในของแข็งได้ เพื่อที่จะเข้าใจว่าพฤติกรรมของมันเป็นยังไง แล้วเราสามารถสร้างสสารใหม่ๆได้ยังไง ซึ่งระบบที่เป็น optical lattice หรือว่าพวก Bose-Einstein condensate จะถูกควบคุมได้ง่ายกว่าพฤติกรรมในของแข็งปกติ เพราะเราสามารถควบคุมมันได้ผ่านพวกเลเซอร์ ถ้าใครสนใจสถานะของสสารแปลกๆแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ